ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะที่มาเลี้ยงอาหารเราวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่นำทุนอาหารกลางวันและนำขนมมาเลี้ยงนักเรียนโรงเรียนสิงห์คำพิทยาขอขอบคุณ
ครับหนึ่งสองสาม
ครับ กับสวัสดีครับผมนายอุดมวิทยาจร คณะครูและบุคลากรโรงเรียนสิงห์คอมพิทยานะครับ หมู่ 7 ตำบลท่าปาอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ สมาพันธ์สื่อสารมวลชนของภาคเหนือนะครับ ที่ได้มามอบทุนอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนโรงเรียนสิงห์คอมพิทยานะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ